จิตวิทยาทำให้แฟนเลิกกับมือที่สาม ในเจ็ดวันอยากให้แฟนเลิกกับมือที่สามให้ได้เร็วที่สุดคุณต้องจำกฎข้อนี้ครับกฎของความผูกพันครับ คำถามคือเวลาที่แฟนของเราไปติดมือที่สามคุณว่าเขาไปติดเรื่องอะไร ระหว่างหนึ่งทำอาหารเก่งสองครับมือที่สามสวดมนต์เก่งครับหรือสามครับไปเพราะเรื่องบนเตียงหลายคนอธิบายว่าเนี่ยเพราะเขารักมือที่สามเพราะเขาหลงไหลมือที่สามเอาตรงนี้ก่อนเขาไปหามือที่สามเพราะอะไรครับไปเพราะเรื่องนี้ถูกไหมเรื่องนี้มันคืออะไรครับเรื่องของความตื่นเต้นสดใหม่นั่นหมายความว่าในความสัมพันธ์ของเราเนี่ยครับมันเต็มไปด้วยความน่าเบื่อ ความน่าเบื่อใช่ไหมครับการบ่นการด่า การทะเลาะการโกรธกันครับการวางอีโก้ใส่กันครับการเอาชนะซึ่งกันและกันครับเมื่อความสัมพันธ์มันเริ่มเข้าเขตของเส้นสีแดงคือความ toxic อีกฝ่ายจะเริ่มรู้สึกเบื่อคุณมากขึ้นอาจจะเป็นเพราะอยู่กันมานานอาจจะเป็นเพราะพยายามเอาชนะกันอยู่ตลอดเวลาอาจจะเป็นเพราะปัญหาทางการเงินครับแต่มันทำให้ความสัมพันธ์อยู่ใน stage นี้ครับและหลายคนแก้ไม่ถูกเพราะเขาไปเจอของใหม่กับอยู่ที่บ้านมีแต่ความเบื่อครับหลายคนกลับแก้ไม่ถูก ไปฟ้องพ่อฟ้องแม่ของเขาแทนที่จะเข้าข้างเราก็เปล่าเขาเข้าข้างลูกของเขาเองหรือบางเคสไปฟ้องพ่อฟ้องแม่ของเขาพ่อแม่ของเขาก็เข้าข้างเราจริงแต่ว่าไปด่าลูกของเขาหนักจนเกินไปจนทำให้แฟนของคุณเกลียดคุณมากกว่าเดิมอีก บางคนไปฟ้องญาติพี่น้องของเขาต่างๆญาติพี่น้องของเขาเข้าข้างเราก็จริงครับแล้วก็ไปด่าแฟนของเราครับแต่สุดท้ายแฟนของคุณก็เกลียดคุณมากกว่าเดิมอีกครับ ช่วยยังไงไม่รู้ครับช่วยจนเละไปหมดครับใครตกอยู่ในสถานการณ์นี้บ้างครับและมันหาทางออกไม่ถูกครับว่าเขากำลังหลงคนใหม่ กับเราเขาก็เบื่อ หลายคนเลยทำอะไรครับ ทะเลาะเลย โพสต์ประจานเลยบังคับให้เขาต้องกลับมารักเรา ทวงคำมั่นคำสัญญาหาเรื่องสารพัดสารเพครับเพื่อ หวังว่าเขาจะกลับมารักแต่เปล่านะครับมันยิ่งทำให้ทุกอย่างมันพังทลายลงไปมากกว่าเดิม บางคนทำอะไรไม่ถูกครับนะไปศึกษาจากอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าให้ทำ no contact คือให้แกล้งเงียบไม่พูดตัดการติดต่อ หรือแซงหายไปครับถ้าเป็นคุณเนี่ยเรื่องน่าเบื่อในชีวิตมันหายไปเนี่ยคุณจะดีใจหรือคุณจะเสียใจ วันนี้เขามองว่าคุณเป็นความน่าเบื่อแล้วคุณดันหายออกไปจากชีวิตคุณคิดว่าเขาจะเสียใจเลยครับคุณคิดว่าเขาจะแคร์คุณเลยครับ คุณคิดว่าเขาจะสนใจคุณเหรอครับคุณคิดว่าเขาจะคิดถึงคุณเหรอครับคุณคิดว่าเขาจะรักคุณเหรอครับ คุณคิดว่าเขาจะโหยหาคุณเหรอครับคุณคิดว่าเขาจะไล่ตามคุณเหรอครับสิ่งที่คุณคิดมันผิดครับ แล้วนี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่สอนผิดพลาดกันมากครับ วันนี้ถ้าอีกฝ่ายเนี่ยกำลังหลงของใหม่ แล้วคุณกลายเป็นสิ่งที่น่าเบื่อ สิ่งที่คุณจะคานน้ำหนักให้กลับมาชนะ คุณต้องทำงี้ครับ อันนี้ของใหม่ครับ แต่อันนี้มันจะต้องผูกพันครับ คุณต้องใช้ความผูกพันในการเบนน้ำหนักครับ ให้ใหญ่กว่าครับ แต่ปัญหาของคนเป็นหลวงเนี่ยไม่เคยรู้เลยว่า เอ๊ะไอจิตวิทยาในการทำให้คนมันผูกพันกับเรา นี่มันมีอะไรบ้าง การทำให้คนผูกพันกับเราเนี่ยมันต้องทำอะไรบ้าง การทำให้คนผูกพันกับเรา มันต้อง action อะไรบ้าง การทำให้คนผูกพันกับเราเนี่ยเราต้องคิดยังไง มี mindset ยังไง เปล่าเลย คนส่วนใหญ่ไม่รู้เลยครับ เอาแค่ประจานตามเก็บหลักฐานตามแคป หน้าจอนะครับที่เขาแอบคุยกันพยายาม login รหัส password ต้องรู้ให้ได้ว่าเขาทำอะไรที่ไหนยังไง นี่คือวิธีการสร้างความผูกพันหรือเปล่า จงจำไว้ว่าความผูกพันชนะความสดใหม่เสมอ วันนี้สิ่งที่คนไม่สนใจคุณเพราะเขาไม่ผูกพันคุณ แล้วจิตวิทยาอะไรบ้างครับที่ทำให้คนมันผูกพันกับเรา การทำให้คนผูกพันกับเรา มันจะต้องสร้างพื้นที่ปลอดภัยก่อนครับ เคสที่ทำให้แฟนเลิกกับมือที่สามได้ในเจ็ดวันเขาทำงี้ครับ พอเขารู้แล้วว่าแฟนมีมือที่สามเขากลับไม่ใช่วีนเหวี่ยงนะแต่กลับใจเย็นนิ่งแล้วสงบ แล้วกลับมาสร้างพื้นที่ปลอดภัยแค่นี้เขาบอกเนี่ยหนูเข้าใจพี่เพราะว่าเราก็อยู่กันมานานแล้วก็บางทีฉันก็ทำนิสัยแย่ๆไม่ดีบ้างในบางครั้งบางครั้งก็ไม่น่ารักต่างๆพวกนี้ก็ไม่แปลกที่พี่เนี่ยจะเลือกมีคนใหม่หรือเลือกที่จะหาความสุขจากที่อื่นคำพูดนี้หมายความอะไรหมายความว่าแฟนของคุณนี่มันวางอาวุธลงทั้งหมด แทนที่ตอนแรกเนี่ยเขาตั้งการ์ดจะต่อสู้กับคุณแต่พอคุณพูดแบบนี้อีกฝ่ายจะรู้สึกว่าตัวเองได้รับความเข้าใจ แล้วมันจะวางอาวุธลงทั้งหมดการต่อสู้ให้ชนะไม่ใช่การประหัตประหารครับแต่มันคือศิลปะในการทำให้อีกฝ่ายเนี่ยไม่มีอีโก้กับคุณก่อนในใน step แรก พออีกฝ่ายมันวางอาวุธเนี่ยคุณจัดการง่ายกว่าแต่ถ้าอีกฝ่ายเนี่ยเขาไม่วางอาวุธมีบางเคสนะครับไปทะเลาะกับแฟนฉันจับได้แล้วว่าคุณมีมือที่สามแล้วคุณก็ไปสืบสืบสืบแล้วก็รู้ว่ามือมือที่สามนี่มันก็มีสามีของมันอยู่แล้วเอ๊ะไม่ได้การแล้วฉันจะต้องเอาเรื่องนี้ไปบอกกับสามีของฉันดีกว่าว่ามือที่สามเนี่ยมันมาหลอกแกเนี่ยมันมีผัวของมันอยู่แล้วแล้วคุณก็เอาเรื่องไปบอกสามีเขาเชื่อคุณไหม เขาสนใจคำพูดของคุณไหม มันฟังซะที่ไหนครับเพราะอะไรครับเพราะคนมันยังมีกำแพงกับคุณมันยังมีอีโก้ต่อให้คุณพูดอะไรมันไม่เข้าหูเลยครับ มันจะคิดอย่างเดียวว่าคุณใส่ร้ายป้ายสีคุณอิจฉามือที่สามเนี่ยคุณเนี่ยอยากที่จะเป็นเอ่อคนได้รับความสำคัญทั้งทั้งที่เขาหมดรักไปแล้วมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ เวลาที่คุณไปทำแบบนั้นครับในระยะนี้คุณไม่ควรไปทะเลาะหรือต่อกรด้วยครับแต่ในระยะนี้เนี่ยคุณควรสร้างความผูกพันมากกว่าครับแล้วค่อยตลบหลังครับ แต่คนส่วนใหญ่มันติดกระดุมเม็ดแรกผิดกระดุมเม็ดแรกคือประจานกระดุมเม็ดแรกคือทะเลาะกระดุมเม็ดแรกคือวีนเวียงบนกลดาไม่ใช่ครับกระดุมเม็ดแรกคือทำให้เขาวางอาวุธครับ